หวก
นี่ครับบ้านห้วยเตยครับ บ้านเล็กๆครับริมเขื่อนลำปาว นะครับแต่ว่าเบิ่งเศรษฐกิจดีเลยครับมีแต่รถปิกอัพครับบ้าน มีรถทุกคันเลยครับเป็นรถปิกอัพ ส่งป่าส่งนั่นบ่
เดี๋ยวนะซ้ายว่างขวาว่าง เล่นไผเล่นคน โอ้มันต้องไปอีกเส้นหนึ่งเส้นใหญ่ๆมัน
ครับออกจาก ห้วยเตยครับจากบ้านห้วยเตย
โอ้นี่บอกว่ามีงัวอยู่8ตัว แม่นความเล่าตัวนี้
บ่
แต่ว่าทีเรากว้าง
แปดตัวอีหลีเนาะบัดใด
ไปหาเห็ด แต่มันจะออกแม่แพ้ลูกติ โอ้60หลังคาเฮือนนี่สมพ่อโรงเรียนเป็นน้อยๆเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็ก
โอ้โรงเรียนห้วยเตย พรประสิทธิ์วิทยา
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กน่ารักน่ารัก
โรงเรียนห้วยเตยพรประสิทธิ์วิทยา นะครับ อันนี้แม่นบ้านอย่างนี้ยายคือสวยงามแต่ไหม
เอากับโรงเรียนหัวเตยมา
ต้นไม้บางบ่อนี่ไหมนี่
เป็นของโรงเรียน
นะ
ของโรงเรียน
แม่นดีบ่
อืมใช่
โอ้ ของเรียนบ่ ออกจากบ้านห้วยเตยครับเพื่อสิไปบ้านโน่นป่าขาวนะครับบัดนี้
อ๋อ
เอา
อันนี้เปล่าไม่ใช่นะ ต้องเป็นสิ่ง
เดี๋ยวครับไปบ้านโน่นป่าขาวครับบัดนี้ เอาครับกำลังสิไปบ้านโน่นป่าขาวนะครับจากบ้านห้วยเตย แต่ว่ากับจากซีเมนทางโมแมนนะครับมากับยายนี่แหละนะครับ ยายทิ้งไว้
อันนี้กระดำหน้า มันให้ตัวนี้
แมนเส้นทางนี่พอพูดครับไปโน่นป่าขาวนะครับ
แม่นแน่นอนบ่แม่นจะได้ทางใหญ่ปานนี้ แต่ว่ามันก็ไปได้หลายเส้นเนาะ แต่ว่าทางหินมันแน่นอยู่เด้มันทางดีอยู่ นี่ เผื่อมีคนแถวนี้จอดให้ถาม
โอ้เถียงนะ
กัน
อย่างทั้งหมดเนาะ
พื้นที่ส่วนมากเป็นสวนยางจ้ะ โอ้แม่นกลับไปสักก้อนละ เดี๋ยวมีคนเดินตามถนนแล้วต้องจอดถามหน่อย
ที่เห็นนั่นเป็นภูสิงห์นะครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่ด้านหลังภูสิงห์ทางเขื่อนลำปาวบ้านห้วยเตยนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังเดินทางจากบ้านห้วยเตยไปบ้าน โน่นป่าขาวครับซึ่งเป็นบ้านอยู่ หิมเขื่อนลำปาวคือกัน โอ้สวนยางหลายเนาะยายเนาะ
บ้านเศรษฐกิจ
เขาจักสวนอยู่บ่
ขีดบ่เป็นจ้า
สวนบักม่วง
นี่มีคนไหมนี่จอดจอดถาม คนก็นอนเว้นเบิดแล้วโอ้ยต้องแม่นน่ะล่ะแม่นถนนจังสิแม่นแน่นอน แต่มันจะมีอีกเส้นหนึ่งไปนะนั่นน่ะเส้นนี้
มันเส้นวัด
เส้นวัดสอดคือเก่า
โอ้เดี๋ยวเห็นน้ำเลยเนาะ
สอดคือเก่าแต่ว่าเส้นนี้ก็สอดคือเก่า
ครับเมื่อนี้วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ2564ครับผมกับยายติ๊ก นะครับมาเลาะ เบิงล่องลอยนะครับบ้าน ที่ติดเขื่อนลำปาวนะครับที่อยู่ซอกหลีบ บ้านต้นไม้โอ้
เขียนป้ายมาแต่ที่แรกบ้านต้นไม้
อยู่ซอกหลีบนะครับขันบ่เสาะแสวงอีหลีกะบ่เห็นครับต้อง ซอกแทรกเข้ามาหลีเพราะว่าอยู่ในซอกหลีบเขื่อนลำปาว นะครับ อันนี้ผมกับยายติ๊กะ เสาะแสวงหาครับ เส้นทางนี้จากแมนบ่แมนแบบมาซะก่อน ที่ถามคนก็ บ่เห็นนะครับเดี๋ยวลอง
ยังไม่เจอคน
รถจอด
นี่เนี่ยโอเค เห็นรถจอดอยู่ต้องมีคน นั่นไงคุณยาย ยันไม้แบบ
ยาย
โอ้หนูกันเลย
ไปบ้านโน่นปากขาวบ่นี่
แมน แมนแมนมาสั่น
ตรงไปเลยมันบ่ โอ
โอ้โหหูดี้เนี่ยคุณยายหูดีนะไม่ได้หูหนวก
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ นะครับ
แต่เย็นดีเลยก็นอนเล่นแต่คุณยายเลย
ถามคุณยายครับ ไปบ้านโน่นปากขาวแมนอยู่
ต้นมะม่วงนี่มันคือต้นเหมาะแต่ว่า
นะครับนี่คือไปบ้านโน่นปากขาวครับ
1,000%
บ้านโนนปลาขาว นะครับไปเป็นทางหิน ไปน้ำสวนครับโอ้ต้นไม้ต้นนี้คือใหญ่เลยไหมต้นอย่าง
ไถ่บาปพระเยซู
บอก
ติดดีๆแต่ไถ่บาปพระเยซู
อยู่เทิง
ต้นได้ใบสูงๆกับปีนขึ้น
เพิ่งปลายไม้เลย
ตรงอย่างเดียวนะห้ามเลี้ยวนะถ้าเลี้ยวมันจะไปที่ส่วนบุคคลคน
บอก
ว่ามันเป็นตาหาเฮ็ดดีจัง
โอ้มื้อนี้พายายติ๊ก เข้าป่าเข้าดงครับมื้อนี้
เฮ็ดตาปัวก็เป็นตาออกดีแท้
เข้าป่าเข้าดงมนหา
บ่กล้าเข้าไปหาที่ส่วนบุคคลพะนะ
หมู่บ้าน แถวริมเขื่อนลำปาว
อันนี้ปล่อยล่างว่างเปล่าตัวนี้ที่
นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังเดินทางจากบ้านห้วยเตย
ปลูกมะม่วง
ไปบ้าน โน่นป่าขาวนะครับ
คนบอกก็ไม่บอกนะไปหาแล้วเลี้ยวทางหินเด้อหินแดงๆ
บ้านโนนปลาขาวนี่เป็นตำบลภูสิงห์เหรอเด้บ่แม่นตำบลสารขัน
เอ้าบอก
นี่เข้าเขต
บ้านห้วยเตยสาขาเนี่ยว่ะ
ฮะ
เขาแบ่งกันเนี่ยไหนวะ
ตำบลสารขันอยู่บ่ห้วยเตย
เออห้วยเตยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบ้านโนนปลาขาวดูอีกที่
โนนปลาขาวนี่โนนปลาขาวนี่เป็นตำบลภูสิงห์
ดูป้ายบ้านดีกว่าเออ โอ้
มันได้ติดกันตำบลภูสิงห์ตำบล โอ้ต้นไม้ไง
นี่นะ พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุกห้ามเก็บเห็ดพะนะ
เป็นป่าธรรมชาติแล้ว
แสดงว่าเป็นป่าเห็ด
สิมี
แล้วถ้าร้อยเก็บตั้งแต่ตีหนึ่งหมดตัว
ให้หน้าสลับไปนะครับมองได้ต่ำๆกับปลูกเขา มองได้โน่นๆกับปลูกยางนะครับ อันนี้คือซีเมนต์มันสำปะหลังนี่ยกล่องนะครับ
แต่ว่าฝากคุณปลูกอ้อยอันนี้ก็สิปลูกมัน แม่นอยู่ นี่ทางเขาบ้านโนนปลาขาวเพนมีรถทุกหลังคาเฮือน
นี่ครับเป็นบ้าน โอ้เป็นบ้านนะครับบ้าน
เออดีดีดี
รถฟอร์จูเนอร์อย่างดี
อยู่ห่างๆกันนะ
อันนี้แม่นหยังไง
บ้านจะอยู่ห่างกันนะโรงเรียนที่นี่เอ้า โรงเรียนนี่ยุบแล้วได้นี่
ซื้อว่างเลย
ใช่ยุบแล้วนี่ยุบแล้วโรงเรียนขนาดเล็กยุบแล้วนี่เพราะว่า หกนั่นไง องค์การบริหารส่วนตำบลโอ
โอ้โรงเรียน้บ้านโนนปลาขาว
อ๋อ
ปลาขาวราชบูรณะ
สำนักงานเขตหนึ่ง ยุบแล้วจ้ะยุบไปเข้ากับ
อ๋อ
อย่าหัวยุบไปเข้าใส่นี่
โอ้นี่แสดงว่า
อืม
เอามาบ้านโนนปลาขาวเนี่ยเนาะ
อืมเลี้ยวไปซะก่อน เออโนนปลาขาวยุบแล้วมันหน่อยเนาะหน่อยก็หอยเตยว่าอันนี้
นี่ครับ มาถึงแล้วครับเป็น โรงเรียนบ้านโนน
หมาออกขวาไว้หมานอนหมานอนเออไปเลย
โอ้เกือบเหยียบตัวนี้
เออ
บ่ลี
นักเลงเจ้าถิ่น
<laughs> บ่เห็นเลย บ่เห็นเลยว่างั้นเนี่ยโอ้ยเกือบเหยียบด้วยเหยียบมาที่เลือดตน หมามักนอนถนนครับนี่ อันนี้เป็นบ้านโน่นป่าขาวจำหน่ายปลาสดปลาแปรรูปทุกชนิด
ปลาสดปลาแปรรูปแล้วจะต้องมีปลาสมพร้อมด้วยนี่
โอ้ปลาเขื่อนลำปาว
เอาคือบ่ซื้อปลาสมไปกินเลยเน่าติดกันบ่
บ้านหลังนี่สวยเลย
อ๋อ นี่ ปาล์มเลยนี่ปาล์มหรืออินทผลัมดูสิฝั่งขวาน่ะรู้สึกว่าจะปลูก นานๆจะเห็นปลูกปาล์มด้วยป่ะเนี่ย
โอ้มีหลายแนวครับ
ปาล์ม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 จ้ะ แม่น
บ้านโนนปลาขาว
เขาบ่แม่นมาเทื่อนึงหรือเปอร์เซ็นต์นะฮะ
มาแล้ว
จำได้ไหม
มาได้ลงไปหุ่นเท่านึง
อ้าว จำได้ว่าเป็นไอ้ดิเห็นต้นปาล์มนี่ไหม
โนนปลาขาวครับนี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาเส้นนี้เด้
อ้าวที่
นี่เป็นเส้
เส้นพุ่น
นมาแต่ทางสวนบักโม่อ่าวแหล่
อ๋อ นี่ไงตากปลาเต็มอยู่นี่ นี่
โอ้ตากป่าครับโน่นปลาขาว
เขามาซื้อกันนะ
เอาจักหน่อยบ่
จะขายให้บ่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวไปตรงที่เขาแขวนขายดีกว่าป่ะเผื่อมันยังไม่แห้ง ยังไม่แห้งเขาก็ไม่ขายด้วยนะ
ขายอยู่เด้ป
บอก
ลาแดดเดียว
เราคือว่าถามสื่อเลยว่าติ สื่อมาไว้ใส่โอ้แต่ว่าบุ่งเอามาหลายอยู่ หลายแผงนะมาต้อง
นี่ครับ บ้านโน่นปลาขาว
มาเจ้านี่ทอดแซ่บๆเอาอะไรนี่บ้านคน
โน่นปลาขาว
โอ้นี่หัวงามค่ะ เออดีดีดี
อันนี้รถมาเกี่ยวหญ้าวะนี่
มันมาสวนเพลิน
ตัดหญ้า
ตัดอ้อย
หญ้าให้งัว
หญ้าบอก โอ้ยเพิ่นปลูกหญ้าให้งัวเด้อ
หญ้าหยังก็
คือดีแท้
นี่ครับ เดี๋ยวนี้
เออ
ผมมาฮอดบ้านโน่นปลาขาวนะครับ
เป็นบ้านห่างๆเนาะ มีหน้าแล้วโรงเรียนเขาถึงยุบ โรงเรียนนกเขายุบเหรอ <laughs> ยุบไปเข้ากับโรงเรียนใหญ่เลย โอ้เป็นสนุก
เราเคยมาจากเสียบ่ครับ
หรือยุบไปเข้ากับโรงเรียนห้วยเตยว่ะ ไม่ใช่ต้องแถวนี้
วัด
อยู่ริมน้ำเลย
เห็นน้ำเขื่อนนะ
แล้วถ้าน้ำท่วมขึ้นมาก็ท่วมวัดติพี่น้อง นะ คนละอพยพขึ้นมาอยู่สูงเห็นเนาะ ตอนแรกถ้ามาถึงบ้านโนนปลาขาวไปก่อน
มาเลยลงไปอยู่
โอ้จำได้แล้วจำได้แล้วแต่เราไม่ได้มาเส้นนี้ เราลงไปนี่
เบิ่งไปจังได๋
เออไปลงไปนี่แหละถูกแล้ว
เอามาตอน
นี่เดี๋ยวเข้าไปนี่วัดอันนี้นั่นปะ
บ่
อันนี้ลงไปไม่ได้นะเพราะเป็นท่าเรือลงเป็นท่าเรือนี่เข้ามานี่ นี่เข้ามาเส้นนี้ มานี่เข้าเราไปหันไปวัดนะ แม่นจ้ะ
บ่ได้เป็นวัดเด้ตอนลงไปจำได้ว่าบ่เป็นวัด
แล้วลงไปเส้นนี้ขวาอันนี้มันลงไม่ได้เลย มันเป็นท่า แต่เขาเคยลงไปอยู่วังไหนเขาเคยลงไปอยู่ท่าเดี๋ยวถอยขึ้น มีจำบ้านหลังนี้ได้อยู่
เราเคยลงไปได้ลงไปพุ่นเลยได้เบิ่ง
เอาไปดูก็ได้ เผื่อถอยขึ้น
ว่ามันเห็นบ้านหลังนี้
นี่หลังนี้จำได้บ้านหลังที่มีรั้วอยู่
หลังนี้ไหมโอ้สวย เฮาลงมานี่ลงมาหัวนี่
นั่นแหละ ตรงนี้นะ
นี่
มันคือไหปลาแดกเลยพี่น้อง
เห็นบ้านหลังนี้นี่
ว่าประเทศปลาแดกเถอะ
วันนี้ไปพุ่น คือว่ามันเลี้ยวเป็นซั่นได้เด้
แม่นบ่
แม่นเฮาเห็นนั่นผู้หนึงจอดรถ อยู่นี่อยู่หม้องจอดรถแม่น
อ๋อ
จำได้แล้ว จำได้เลยนี่หมองมันสิมีหมองจอดรถ นี่เด้นี่
โอ้ที่เพิ่นอันมีเปลูกน่ะ โอ้เขางดจับปลาหรือเปล่า งดจับปลา
ที่นี่เป็นฤดูงดจับปลานี่ครับผมอยู่บ้านโนนปลาขาวครับ
แต่ว่าหันมาซีดเบ็ดอยู่นั่นน่ะ
บ้านโนนปลาขาวมาฮอ
โอ้จำได้แล้ว
ดนี่นะครับนี่
เออ
เขื่อนลำปาว
โอ้ งดจับจริงๆด้วยเห็นไหม บ่มีคนซีดเบ็ดซีดจ้าง
นี่คือเขื่อนลำปาวบ้านโนนปลาขาวนะครับ
โอ้เขาเห็นย่ายอันนั้นตอนนั้นเนาะโอ้
เคยมาถ่ายคลิปอยู่ทีนึงครับตอนน้ำหน่อยๆ
โอ้จับได้แล้ว
นี่บ้านโนนปลาขาว
เออ ที่เราเห็นแพนั่นน่ะ แพแบบ แพ กินเลี้ยงกันแต่ว่าเขางดแล้ว
เดี๋ยวผมลงไปถ่าย
เขาปิดแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผมมาถึงบ้านโนนปลาขาวนะครับแล้วก็ลงเลยมาฮอด เขื่อนลำปาวนะครับนี่เขื่อนลำปาวฝั่งโน้นสิเป็น อำเภอสามชัยนะครับฝั่งตรงข้ามตรงบ้านโนนปลาขาวนะครับ บ้านโนนปลาขาวนี่เป็นตำบลภูสิงห์นะครับ ตำบลภูสิงห์อำเภอสารขัณฑ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นอำเภอสามชัยนะครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์คือกัน อันนี้เรียกว่าลำน้ำเปล่านะครับเมื่อสร้างเขื่อนแล้วตันเขื่อนแล้ว ลำน้ำเปล่าก็เลยถูกน้ำท่วมขึ้นมาเป็นน้ำอ่างใหญ่เลยครับเป็นห้วยที่ใหญ่เลย นะครับผมเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเทื่อนึงครับมองนี่ นะครับมื้อนี้ผมมาอีกนะครับมาเลาะหาบ้านน้ำเขื่อนลำปาว นะครับเมื่อกี้พูดอยู่ครับอยู่บ้านห้วยเตยครับพุ่นมองเห็นขาวๆนะครับ นั่นคือบ้านห้วยเตยนะครับบ้านห้วยเตยครับ นะครับบ้านห้วยเตยครับ ผมออกจากบ้านห้วยเตยกับลัดป่ายาง ลัดมากับมาฮอดบ้านโน่นป่าขาวนะครับ นี่คือบ้านโน่นป่าขาวนะครับนี่โน่นป่าขาวนะครับเป็นบริเวณที่แต่ก่อนก็คือ มีโรงเบ็ด หาป่าแต่ว่าช่วงนี้นะครับจากวันที่1มิถุนามานะครับทางกรมประมงเพิ่นสิ บ่ให้จับปลานะครับ เป็นฤดูว่างไข่ นะครับชาวบ้านก็เอาสะดุ้งขึ้นนะครับสะดุ้งขึ้นตากไว้ครับบ่มีด่างนะครับนี่ นะครับเป็นสะดุ้งตากไว้ นะครับเพราะว่าเพิ่นห้ามจับปลาครับจากวันที่1มิถุนายนเป็นฤดูว่างไข่นะครับในเขื่อนลำปาว เดี๋ยวนี้สะดุ้งก็สิมีอยู่ครับ แต่ว่า ด่างสะดุ้งบ่มีครับนี่ครับ สิตากไว้เลยตากไว้ นี่ครับบ่มีสะดุ้งครับ ตากไว้ จนก็ว่าทางกรมประมงนะครับทางราชการเพิ่น นะครับสิให้จับ ปลาได้ นะครับเพิ่นจังสิ เริ่มฤดูการจับปลาใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เรือก็จอดนะครับจอดบ่ได้ไป นะครับ นะครับ นี่คือบ้านโนนปลาขาว นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับพาตามเบิงหมู่บ้าน ริมเขื่อนลำปาวตอนนี้ก็มาถึงบ้านโนนปลาขาวนะครับ น้ำที่เห็นคือน้ำเขื่อนลำปาวธรรมดาแล้วบริเวณนี้คือ ลำน้ำเปล่านะครับ เป็นลำน้ำเปล่าเล็กๆ แต่ว่าพอตันเขื่อนลำปาวแล้ว น้ำสิท่วม ลำน้ำเปล่านะครับ ขึ้นมาสูง นะครับถ้าย่ามน้ำหลากกิ่งๆก็จะขึ้นมาฮอดพี่ครับมองผมจอดรถพี่ครับ โอ้นขึ้นฮอด เฮือนเพิ่นหมดครับปุ่นปุ่นปุ่น นะครับขึ้นฮอดมอง บ้านเพิ่นเลยได้ครับปุ่นบ้าน นะครับขึ้นฮอดพุ่นแล้วครับน้ำเวลาขึ้นสูงสูง นะครับ ฟังตรงข้ามคืออำเภอสามชัยนะครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตรงข้ามมองบ้านโน่นปลาขาว บ้านโน่นปลาขาวนี่เป็นตำบลภูสิงห์นะครับ อำเภอสารขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ฟังตรงข้ามจะเป็นอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์คือกันครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ สวัสดีครับ